คุณป้าอยู่ตรงไหนคะ ชื่อร้านเพย์บอยเหรอคะ
แล้วโรงแรมเพย์บอย
เพย์บอยแล้วไงต่อนะ รู้เรียก แล้วเจอแล้ว
ป้าเพิ่งมาจากตลาดป้า
มา ไปด้วยกัน วันนี้มารับคุณป้านะคะแอ้วบอกมือหน่อยค่ะ
ขอบคุณมาก
ค่ะ เดี๋ยวเราไปพาไปดรีมแลนด์กันนะคะ ตอนแรกนึกว่าจะไปผิดเซเว่นซะแล้ว
ก็เห็นคุณหมอรู้คุณหมอยังสาวอยู่
อืม
เป็นลูกสาวแม่ทองใบเหรอ
ใช่ค่ะ
เขาพูดกัน คุณหมอไปเรียนต่อประเทศนอกว่างั้นเขาบอกไม่ไม่นอนพักสักคืนเหรอ
เดี๋ยวนี้เขาก็คือผ่าเสร็จแล้วก็ไม่ต้องนอนค้างละจริงๆแล้วถ้าเกิดป้าทำเสร็จแล้วอ่ะไปขายของไปนั่งขายอะไรเงี้ยมันไม่ได้งานหนักอ่ะป้าแค่ระวังอย่าให้อะไรเข้าตาเรื่องเหงื่อเรื่องอะไรเงี้ยอย่าให้เข้าแค่นั้นเอง
ขี่รถไปจะเทือนนะคุณหมอเป็นสามล้อ
ไม่ไม่ ไม่สะเทือนมากคุณป้าอย่างนั้นน่าสบายนี่คุณป้าตลาดดรีมแลนด์
อ๋อ
ทางซ้ายมือ
เออโอ้
และ Grab หมอภารดีก็ทำภารกิจสำเร็จนะคะ รับคุณป้าได้เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาพาคุณป้าถุงเงินไปสลายต้อกระจกกันนะคะ
ป้าต้องไปนะ เลนส์ป้าขาวจั๊วะเลย เดี๋ยวพอเราเอาเรื่องเอาเลนส์ออกปุ๊บแสงมันจะสว่างขึ้น จะเห็นไฟชัดขึ้นนะคะ ตอนนี้เสียงดังๆนิดนึงนะคะ
เลนส์คุณป้าเนี่ยค่อนข้างขุ่นมากเลยนะคะ คุณหมอใช้เทคโนโลยีการสลายต้อโดยคลื่นอัลตราซาวด์เป็นเทคโนโลยีแผลเล็กฟื้นตัวไว จากนั้นคุณหมอก็จะใส่เลนส์แก้วตาเทียมเข้าไปแทนที่ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเวลาคุณป้ากลับไปบ้านนะ คุณป้าก็ไปนอนพักได้นะคะ
โอ้
เป็นไงแสงมันไม่ค่อยเห็นใช่ปะ
ค่ะ
เพราะว่าต้อเราสุกนะคะ ขาวจั๊วะเลยแสงที่เราให้จ้องก็จะไม่ค่อยเห็น พอหมอต้อออกแล้วเป็นไงเห็นชัดขึ้นไหม
เห็นชัดเลยค่ะ
มันจะเห็นเป็นกี่ดวงคุณป้าเห็นไฟกี่ดวง
สามดวงค่ะ
สามดวงโอ้โหเยี่ยมมากเลยคุณป้าไม่ปวดเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ดีมากเลยค่ะคุณหมอที่แรกกลัวมากเลย
ค่ะ เห็นห้องแล้วใช่ไหม
เห็นห้องเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณหมอซื้อชีวิตใหม่เลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจะไปส่งให
โอ้
้
ขอบคุณมากมีบุญนะขึ้นรถคุณหมอมีบุญมากเลย
โอ้ค่ะคุณป้าป้าบอกดิป้าขายได้บ้าง
ขายหมูหวานหมูสวรรค์ค่ะหมูเส้นค่ะ
ค่ะ ตรงตลาดบ่อนไก่
ค่ะนี่
ชื่อร้านอะไรมีชื่อร้านไหม
ป้าหมูหวานเจ๊แดง
ป้าหมูหวานเจ๊แดงตลาดบ่อนไก่นะคะเดี๋ยวไปอุดหนุนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะจ้ะ ค่ะ
ค่ะ